สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube และช่อง TikTok ที่ดินแบ่งขายธรณีเสียราชทุกๆฐานนะครับ วันนี้กับผมจะพามารับชมที่ดินแบ่งขายแปลงไม่หลาสุดนะครับตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ห้าตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่ที่บ้านน้องเลนนะครับ นี่คือสภาพพื้นที่นะครับติดถนนนะครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับ นี่คือสภาพพื้นที่นะครับ ถ้าเห็นสภาพพื้นที่โดยรอบก่อน เป็นถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับและตรงนี้เราจะทำเป็น ถนนนะครับเป็นถนนเป็นทางปรับก้าวไปนะครับ ที่ ที่เราแบ่งค่ายจะอยู่ด้านในนะครับ ผมจะทำการแบ่งค่ายห้องละสี่หมื่นบาทนะครับขนาด ห้าคูณสิบเจ็ดเมตรนะครับ สี่หมื่นบาทถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าสองสี่สองเก้าแปดสองสี่เก้านะครับนี่คือบริเวณถนนนะครับ แล้วครับนี่คือสภาพพื้นที่นะครับ เราจะทำถนนเข้ามานะครับ ซึ่งถนนในโครงการเนี่ยเราจะทำกว้างเจ็ดเมตรนะครับถนนภายในโครงการ จะทำถนนกว้างเจ็ดเมตร ครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่คือสภาพ ที่ดินนะครับดิบๆนะครับ นี่ใต้เห็นกันก่อนนะครับ มีทางเข้ามานะครับจากถนนเมื่อตะกี้ นี่สภาพโดยรอบ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับบรรยากาศติดทุ่งนานะครับติดถนนติดทุ่งนา ห่างจาก ถนนสายเอเชีย หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับสายเอเชียที่หนึ่งเส้นทุ่งสงสุราษฎร์นะครับช่วงอบต.นาโพครับ ครับสภาพที่ดินครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ได้เลยนะครับที่ดินราคาถูก ที่ดินสวยๆราคาถูกนะครับห้ายาครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าสองสี่สองเก้าแปดสองสี่เก้าศูนย์เก้าสอง สี่สองเก้า แปดสองสี่เก้าขอบคุณมากครับผม